สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมในช่องตั้งโอ๋พรนารายณ์กันด้วยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกต่อวิธีการตรวจเช็คมัดไฟหรือว่าฟิวส์คอยล์รถจักรยานยนต์ นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะเอา เจ้า ยามาฮ่า All New R15 นะครับ มา เช็ค มัดไฟนะครับ เนื่องจากรถคันนี้นะครับมีอาการวูบดับเร่งไม่ขึ้นและที่สำคัญนะครับ ไฟจ่ายมาไม่เต็ม ซึ่งผมได้เช็คแผ่นชาร์จแล้วนะครับ ก็ปกตินะครับ ก็เหลืออย่างเดียวก็คือมัดไฟหรือว่าฟิวส์คอยล์นั่นเองนะครับ และผมจะมาบอกต่อวิธีการ เช็คง่ายๆด้วยมัลติมิเตอร์นะครับผม งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาดูที่ ปลั๊ก มัดไฟนะครับ หรือฟิวส์คอยล์อยู่ตรงนี้นะครับ อันขาวๆจะมีสายไฟอยู่2เส้นนะครับ เราก็มาถอดเช็คกันเลยนะครับ เราก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับในการวัด ซึ่งเราจะปรับมัลติมิเตอร์ไป ในการวัด ความต่อเนื่องนะครับผม และเราจะมาวัดที่ปลั๊กนะครับ ปลั๊กต้องมีความต่อเนื่องกันนะครับ ไม่มีความต่อเนื่องกัน นั่นหมายความว่า สาย ครับลองเช็คดูนะครับว่ามี มัลติมิเตอร์ใช้ได้นะครับ ก็จะมีเสียงดังนั่นเองนะครับผม นี้เราใส่ทั้งสองปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ ก็คือไม่มีการต่อเนื่องกัน ฉะนั้นแสดงว่ามัดไฟ และที่สำคัญนะครับ จะต้องไม่ลงกาวนะครับนี่ก็คือ สายหนึ่งเราจะเอาไว้ที่ขั้วปลั๊กและอีก ฝั่งหนึ่งเราจะไป ลงกาวที่ตัวรถนะครับถ้ามีเสียงแสดงว่า มัดไฟหรือว่าขดทองแดงนะครับขาด ลงกาวนะครับนี่ครับจะมีเสียงขึ้นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าให้คุณมั่นใจได้เลยนะครับว่า มัดไฟของคุณหรือฟิวคอยของคุณ ไหม้หรือขาดแน่นอนนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็คือแผ่นชาร์จนะครับเราได้เช็คเรียบร้อยแล้วสรุปว่าแผ่นชาร์จปกติ นี่เรามาวัด ไฟกันนะครับว่าไฟแบต มีปกติ หรือเปล่า ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 11-12 โวลต์นะครับแล้วเราจะมาสตาร์ทเครื่องดูกันครับว่าไฟ จะชาร์จเข้าถึง 14 โวลต์หรือเปล่า ก็คือสรุปไฟชาร์จที่ 11 โวลต์กว่าๆนะครับไม่ถึง 12 โวลต์แสดงว่าระบบไฟของคุณมีปัญหาแน่นอนครับ ถ้าเกิดเราเช็คแผ่นชาร์จแล้วว่าปกติ ที่มาของไฟก็คือแหล่งกำเนิดไฟเท่านั้นครับ ก็คือมัดไฟนั่นเองเรา สันนิษฐานได้ไม่ยากครับอาการนี้ ซึ่งถ้าเราถอด ปลั๊กมัดไฟออกเครื่องก็จะทำงานเบาขึ้นนะครับ เครื่องมันจะดังเบาขึ้น แต่เมื่อใดที่เราเสียบ ปลั๊กมัดไฟเข้าไปนะครับเครื่องจะทำงานหนักขึ้น เสียงจะดังขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ เครื่องทำงานหนักก็เพราะว่ามี ขดไฟที่มันไหม้ อยู่นั่นเองนะครับทำให้เครื่องมันทำงานหนักขึ้น และ ไฟก็วัดได้ไม่ถึง 12 โวลต์นะครับ รถใครที่มีอาการแบบนี้นะครับ สามารถนำวิธีของผมนะครับไปตรวจเช็คดูได้นะครับผม อาการนี้ก็คือ มัดไฟเสียแน่นอนครับและ เราจะไปที่ศูนย์นะครับพอดีที่ศูนย์โทรไปเช็คแล้วมีมัดไฟพอดีเราจะให้ศูนย์แกะเปลี่ยนให้นะครับเพราะว่า อะไรที่ศูนย์มีเราไม่ต้องมาแกะเปลี่ยนเอง นี่นะครับ เห็นไหมครับมัดไฟที่ดำๆอยู่นี่คือมัดไฟไหม้นั่นเองนะครับ ก็คือจากที่เราตรวจเช็คมาในการสันนิษฐานของเราถือว่าถูกต้องนะครับก็คือมัดไฟไหม้ และผมจะให้ศูนย์ ทำการเปลี่ยนมัดไฟให้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการเช็ค มัดไฟง่ายๆด้วยตนเองนะครับใครก็ทำได้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กันเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ